ทองคำกับ Bitcoin นะคะสองสินทรัพย์ที่เอ่อต้องบอกว่าอยู่ในความสนใจมากๆเลยในบ้านเรา
ครับผม
มีคำถามที่น่าสนใจมากๆว่า เอ๊ะสองอย่างนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันจริงๆไหม โดยเฉพาะที่บางคนมองว่า Bitcoin นี่แหละคือทองคำดิจิทัล
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราก็มีข้อมูลจากการศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เป็นเอ่อวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทเลยของมศว ที่เขาไปวิเคราะห์เจาะลึกเลยครับว่า ปัจจัยเศรษฐกิจต่างๆ รวมถึงราคา Bitcoin เนี่ยมันส่งผลต่อราคาทองคำแท่งในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรมันขับเคลื่อนราคาทองคำในบ้านเรากันแน่ แล้วบทบาทของ Bitcoin ล่ะ เป็นอย่างที่เขาเอ่อพูดพูดกันจริงหรือเปล่า จากข้อมูลชุดนี้นะคะ ต้องต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่าทองคำนี้สำคัญกับคนไทยมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ข้อมูลบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ลงทุนในทองคำ
เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้จกเปลี่ยนมาเน้นทองคำแท่งกันเยอะมากๆ ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการซื้อลงทุนเลยนะคะ ต่างจากเมื่อก่อนที่อาจจะเน้นทองรูปพรรณมากกว่า เพราะว่าเอ่อคนมองว่ามันปลอดภัยโดยเฉพาะเวลาเกิดวิกฤตอะไรแบบนี้
อืม ครับ ในขณะเดียวกัน Bitcoin ซึ่งถือกำเนิดมาช่วงปีเอ่อสองพันแปด สองพันเก้า ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่แบบเขาว่ากันว่ามันกระจายศูนย์ ปลอดภัย รวดเร็ว ต้นทุนต่ำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ได้รับความนิยมพุ่งพรวดขึ้นมาเลย โดยเฉพาะช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นบูมมาก
ครับ แล้วก็มาแรงมาก ๆ อีกทีหนึ่งตอนช่วงโควิด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เกิดความคิดกันว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะมาแทนที่ทองคำในฐานะเอ่อที่เรียกว่าทองคำดิจิตอล
เนี่ยแหละค่ะ ประเด็นที่งานวิจัยชิ้นนี้เขาเข้าไปสำรวจเลย เขาเก็บข้อมูลเป็นรายเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็รวมๆ หกสิบ เดือน คำถามสำคัญก็คือ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย ราคา Bitcoin ส่งผลต่อราคาทองคำแท่งในไทยจริงไหม แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะคะ
ครับ ผลการวิเคราะห์เนี่ยน่าสนใจมากครับ เขาพบว่าปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำแท่งในไทย แบบที่มีนัยยะสำคัญทางสถิติ คือพูดง่ายๆว่ามีผลกระทบจริงจังที่แบบเอ่อไม่น่าจะใช่แค่เรื่องบังเอิญนะนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ปัจจัยหลักๆ เองครับ คือข้อแรกเลย ราคาทองคำในตลาดโลก หรือ Gold Spot อันนี้ชัดเจนที่สุดครับ สัมพันธ์กันแบบบวกโดยตรงแล้วก็แข็งแกร่งมากๆ
อ๋อ อันนี้ตรงไปตรงมานะคะ ราคาทองโลกขึ้น ทองไทยก็ขึ้นตาม
ใช่ครับผม ข้อ สอง คืออัตราแลกเปลี่ยนหรือ อี เอ็กซ์ ซี นะครับ ก็คือค่าเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็สัมพันธ์เชิงบวกเหมือนกัน แล้วก็ชัดเจนมากด้วยที่ระดับความเชื่อมั่น เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเงินบาทอ่อนค่าลง ราคาทองในประเทศซึ่งคิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
อืม อันนี้ก็สมเหตุสมผลค่ะ
ครับ ส่วนปัจจัยที่ สาม คือตัวแปรที่เขาใช้แทนเหตุการณ์ช็อคหรือ SHOCK นะครับ ตรงนี้อาจจะแบบเอ่อประหลาดใจนิดหน่อยนะครับ งานวิจัยพบความสัมพันธ์เชิงลบกับราคาทองคำแท่งไทย
อ้าว เชิงลบเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ
คือหมายความว่าพอเกิดช็อคเนี่ย ราคาทองกลับมีแนวโน้มแบบลดลงเล็กน้อย แต่ต้องบอกว่าความเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยมันไม่แข็งแรงเท่า สอง ปัจจัยแรกนะครับ คือมีนัยสำคัญแค่ที่ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งผลตรงนี้มันก็เลยขัดกับสมมติฐานเดิมที่เรามักจะคิดว่า ทองคำจะเป็นหลุมหลบภัยเสมอไป
ใช่ค่ะ ปกติเราจะคิดว่ามีช็อคคนต้องวิ่งเข้าหาทอง
ครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงโควิดที่มันผันผวนมากๆตอนนั้นนะครับ นักลงทุนอาจจะเทขายสินทรัพย์ทุกอย่างเลย รวมทั้งทองคำเพื่อจะไปถือเงินสด หรืออาจจะมีปัจจัยเฉพาะอื่น ๆ ในช่วงเวลานั้น ที่มันส่งผลเหนือกว่าคุณสมบัติsafe haven ของทองคำแบบชั่วคราวก็ได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วแล้วที่ทุกคนรอคอย Bitcoin ล่ะคะ มีผลไหมคะ
นี่แหละครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ไม่พบครับ ไม่พบความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญทางสถิติเลย ระหว่างราคา Bitcoin หรือ บี ที ซี กับราคาทองคำแท่งในประเทศไทย หรือ GOLD แอล เอช
โหจริงเหรอคะ ไม่เจอเลย
ครับผมไม่เจอเลยครับ
แปลว่าถึงแม้จะฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ ช่วงนั้น แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าเป็นทองคำดิจิตอล แต่จากข้อมูลช่วงปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ เนี่ย การขึ้นลงของราคา Bitcoin ไม่ได้ส่งผลอย่างเป็นระบบต่อราคาทองคำในไทยเลย คือไม่ได้ลากกันไป ไม่ได้มาแทนที่กันอย่างน้อยก็ในช่วงเวลานั้นนะคะ
ถูกต้องครับ ตามผลการศึกษานี้ก็คือเป็นอย่างนั้นเลย ปัจจัยอื่น ๆ ที่เขาดูกันด้วยอย่างเช่นเอ่อราคาน้ำมันดิบ oil ดัชนีตลาดหุ้นไทย เอส อี ที ดอกเบี้ยนโยบาย ไอ เอ็น ที เงินเฟ้อ ซี พี ไอ หรือแม้แต่ จี ดี พี นะครับ ก็ไม่พบว่ามีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อราคาทองคำแท่งไทยในช่วงเวลาดังกล่าวเหมือนกันครับ
อืม สรุปได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ จากงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย ปัจจัยหลักๆ ที่ขับเคลื่อนราคาทองคำแท่งในไทยช่วงปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ ก็คือราคาทองคำโลกกับอัตราแลกเปลี่ยนเป็นหลักเลย
ครับผม
ส่วนราคา Bitcoin แม้จะหวือหวาแค่ไหน ก็ยังไม่พบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนกับราคาทองคำไทยในช่วงนั้น แล้วผลเรื่องช็อคก็มีมุมที่น่าสนใจชวนให้คิดต่างไปจากเดิมเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องย้ำด้วยนะครับว่าการศึกษานี้เนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดที่สำคัญเหมือนกัน คือเรื่องของช่วงเวลาที่ศึกษา คือปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่ตลาดมันผันผวนหนักมากจริง ๆ ทั้งทองคำบิตคอยน์และก็ภาวะเศรษฐกิจโลกโดยรวม
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นไม่ปกติเลย
ครับ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ที่เราเห็นหรือที่เราไม่เห็นในช่วงเวลานี้อาจจะไม่เหมือนกับในภาวะปกติก็ได้ หรือว่าเอ่อความสัมพันธ์นี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วในปัจจุบันก็ได้นะครับ อาจจะต้องมีข้อมูลที่ยาวนานกว่านี้ หรือศึกษาในภาวะตลาดที่มันแตกต่างออกไป เพื่อยืนยันผลอีกทีครับ
อืม ค่ะ ก็น่าคิดนะคะ การที่ไม่พบความสัมพันธ์ระหว่างราคาทองคำกับ Bitcoin ในช่วงเวลานั้นเนี่ย มันอาจจะบอกอะไรเราได้บ้าง หรือมันอาจจะหมายความว่าจริง ๆ แล้วสินทรัพย์สองชนิดนี้ มันอาจจะเคลื่อนไหวในทิศทางของตัวเองเป็นส่วนใหญ่
ครับ ก็เป็นไปได้ครับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะทำให้สามารถใช้เพื่อเออกระจายความเสี่ยงออกจากกันในพอร์ตการลงทุนได้ แม้ว่า Bitcoin อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นทองคำดิจิตอลแบบที่บางคนคาดหวังไว้เป๊ะๆก็ตาม
ครับผม มุมมองเรื่องการกระจายความเสี่ยงนี้ก็น่าสนใจครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ